วันที่สี่ เดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระครูประทีปรัตนคุณ วันนี้ พระครูจะบรรยาย เรื่องการทำบุญของคุณโยม สำหรับในปัจจุบันนี้ ญาติโยมทุกท่าน ขาดการทำบุญ วันนี้พระครูจะชี้แนะในการทำบุญ ให้อีกช่องทางในเรื่องการ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามให้พระครู นี่แหละเป็นช่องทางการทำบุญ ให้กับเราทุกคน ทุกท่าน ควรเข้าใจในสิ่งนี้ ในเมื่อ บริษัท ตั้งกฎเกณฑ์มาอย่างนี้แล้ว เราก็หาโอกาสอย่าให้พลาด ในการทำบุญของเรา ทุกคน เมื่อมาฟังคำบรรยายของพระครูในแต่ละครั้ง เราก็อย่าดู อย่านิ่งเฉยอย่าดูเฉยๆเราควรกดให้ทุกครั้ง การกด Subscribe กดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามให้พระครูนั้น มันไม่เสียหาย มีแต่ได้บุญให้กับเรา จะเพิ่มบุญให้กับเรา พระครู เป็นพระปฏิบัติถือศีลกินเจมายาวนาน ไม่ได้ละทิ้ง สำหรับญาติโยมทุกคน ไม่ได้ทอดทิ้ง ให้ทุกท่านติดตาม ในสิ่งที่ดีคือกดให้พระครูทุกวันทุกวัน พระครูก็ไม่ได้ละทิ้งเช่นกัน ต้องเป็นผู้กรวดน้ำให้ทุกวัน ในเมื่อเราทุกคนเกิดมาเป็นมนุษย์ ทุกคน ได้มีบาปมีกรรม ส่วนใหญ่ก็จะมีบาปต่อสัตว์ ต่อเจ้ากรรมนายเวร หรือญาติมิตรของเราทุกคนผู้ล่วงลับไป เราไม่สามารถที่จะโปรดเขาได้ ในเมื่อเราทำบุญแต่ละวันนั้น ถ้าทำบุญให้ถูก ก็จะถึงเขาถ้าทำบุญไม่ถูกก็จะไม่ถึง เราส่วนใหญ่ก็จะใส่แต่บาตรนี่แหละ การทำบุญของพ่อครูนั้น การทำบุญ ของแต่ละท่านนั้น พระครูก็ไม่ได้ นิ่งเฉยต้องช่วยสำหรับญาติโยมทุกคนทุกวัน ได้เป็น คนกล่าวขันให้ก่อน กล่าวขันห้าขันแปดสำหรับญาติโยมกล่าวทุกวันพระ สำหรับญาติโยมมาคารวะ ต้องกล่าวให้ ทุกคน ทั้งในประเทศไทยหรือต่างประเทศสำหรับที่ ท่านอยู่ใกล้อยู่ไกลไม่ว่าจะอยู่ที่ใดไม่ว่าจะเป็นโยมหรือเป็นพระ พระครูก็ต้องกล่าวให้ทุกท่านอยู่แล้ว ท่านใดที่มากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พระครูนั้นถือว่าเราเป็นคนทำบุญกับ กับพระครูไปแล้ว นี่แหละการทำบุญ ในส่วนนี้พระครูก็จะกล่าว อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเบื้องบนสวรรค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือ พระแม่ธรณี มาช่วย ขอให้ มารับเอาบุญกุศลส่วนนี้ไปเก็บไว้ให้แก่ทุกคน เมื่อพระครูกล่าวอวยพรให้แล้ว แล้วก็ต้องกรวดน้ำให้ ทุกคนในแต่ละวันแต่ละวัน พระครูก็จะกล่าวอุทิศไปให้สัตว์ ให้เจ้ากรรมนายเวร ให้ญาติของเราทุกคนด้วย สำหรับผู้ที่กดให้ ถ้าเรามีบาปกรรมต่อสัตว์มีบาปกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวร มีบาปกรรมต่อญาติมิตรเขาหอดหิวเขาหิวโหยมาก นี่แหละพระครูก็ ขอ พึ่งพระแม่ธรณี ขออาราธนานิมนต์พระแม่ธรณีให้ นำเอาน้ำ น้ำที่ขวดนั้นก็ขอร้องพระแม่ธรณีให้ขยับขยายให้ ให้ได้กินอิ่มกินเต็มทุกคนหรือทุกๆตัวสัตว์ทุกๆเจ้ากรรมนายเวรสำหรับที่เราได้ มีบาปกรรมต่อ สัตว์มีบาปกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรมา ตั้งแต่เล็กจนโตนี่แหละ เราอย่าให้โอกาสนี้พลาดไป เราอย่ามากดดู เฉยๆ เราต้องมี คุณค่า ทำ ถ้าเราฟังแล้วก็ต้องให้มีคุณค่าต้องกดให้พระครูทุกวันนี่แหละเป็นหนทางการทำบุญ ของเรา อีกหนึ่งเส้นทาง สำหรับบริษัทนั้นก็มีกฎเกณฑ์มาอย่างนี้พระครูก็ จึงได้ชี้แนะให้ทุกท่านได้ทำบุญ กับพระผู้ปฏิบัติผู้บำเพ็ญเพียรรักษาศีลกินเจ เราทำมา มากแล้ว แต่พระผู้ปฏิบัตินั้นเรายังไม่ทำกันเลยเนี่ยนะเราอยู่ไกลกัน บางท่านก็อยู่ต่างประเทศบางท่านก็อยู่ต่างจังหวัดไม่มีโอกาสมาทำบุญกับพระครู มีหนทางเดียวคือ กดให้พระครูทุกวันทุกวันพระครูก็กรวดน้ำให้อยู่แล้วนี่แหละ เราต้อง อย่านิ่งเฉย ทุกท่าน ก็ควรทำบุญ ทุกวันทุกวัน นี่แหละ เราจะเป็นคนบุญ เมื่อ พูดก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขเมื่อหมดอายุขัยไปเรายังจะไม่ถูกทำโทษอย่างรุนแรง เพราะว่าเราได้ ช่วยพระครูช่วยพระผู้ปฏิบัติ เป็นคนสร้างบุญต่อพระครูทุกวันทุกวัน เราก็เลยเป็นคนมีบุญทุกวันนี่แหละ ปัจจุบันนี้ก็ใกล้วันสงกรานต์เข้ามาทุกขณะ นี่แหละพระครูจึงได้หาโอกาสชี้แนะให้ทุกท่านได้เร่งทำบุญต่อพระครู แต่เร่งเร่งทำบุญกับพระครูทุกวันทุกวันพระครูก็จะกรวดน้ำให้ แล้วจิตวิญญาณของสัตว์ จิตวิญญาณของเจ้ากรรมนายเวร จิตวิญญาณของญาติ พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดของเราผู้ล่วงลับไป เพราะว่าในปัจจุบันนี้เขาหิวมาก เขาไม่มีข้าวมีน้ำกิน นี่แหละเขาได้กินน้ำในแต่ละวันแต่ละวันก็ยังดี ดีกว่าเราไม่ทำ นี่แหละ เราก็เช่นกันเมื่อมีน้ำกินก็ไปไหนก็ไปได้ ขออภัยต่อทุกท่าน ถ้าเราไม่มี น้ำกินนะไปที่ไหนก็ลำบากสำหรับทุกท่าน เมื่อเราทำบุญในแต่ละครั้งพระครูก็ไม่ได้ละทิ้งไม่ได้ทอดทิ้งสำหรับคุณโยมทุกคน หรือคณะสงฆ์ สำหรับทุกท่านที่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ทุกวันนี่แหละ ก็ไม่ได้ทอดทิ้งเมื่อกรวดน้ำก็ต้องกล่าวให้หมด ทุกทุกท่าน ที่มีบาปมีกรรมต่อสัตว์ที่มีบาปมีกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวร หรือมีบาปกรรมต่อญาติมิตรเราโปรดเขาไม่ได้นี่แหละ เขาจึงจะให้อภัยเราเมื่อพระครูกรวดให้ทุกวันเขาก็จะผ่อนผันให้เรา เขาไม่ทำโทษเรารุนแรงเพราะว่าเขาได้กินทุกวันทุกวันก็ยังดี ยังดีก็ไม่ได้กิน ยังดีก็ไม่ได้กิน สำหรับทุกท่านก็ เมื่อมา ฟังคำบรรยายของพระครูก็อย่าลืมถ้าท่านใดไม่กดให้ คนผู้นั้นก็จะไม่มีบุญ มาดูแล้วก็ หนีไปที่อื่นนั่นแหละ คลิกดูแล้วก็หนีไปที่อื่นนี่แหละ เราก็เสียโอกาสของเรา สำหรับทุกท่านถ้าอยากจะให้สมบูรณ์เราก็ต้องกดให้ อย่าเราอย่า นิ่งเฉยอย่ามาดูเฉยๆนี่แหละสำหรับทุกท่านเราควรทำบุญทุกวัน นี่แหละเป็นหนทางบุญของเราอีกหนทางหนึ่งพระครูจะชี้แนะให้ ดีกว่าเราไปเล่นเฉยๆ เรา ดู <coughs> ทางโทรศัพท์ก็ให้มีคุณค่าสำหรับทุกท่าน ให้มีคุณค่ามากๆให้ทุกท่านได้กดทุกวันทุกวัน พระครูก็ได้กดให้ทุกวัน ต้อง วันพระก็ต้องได้กล่าวให้ทุกวันอยู่แล้วทุกวันพระ กล่าวให้สำหรับคุณโยมทุกคนหรือพระคณะสงฆ์ ทุกท่านที่ได้มา กด Subscribe กดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามให้แล้ว ขอให้ทุกท่านได้มีบุญมีกุศลกล่าวอาราธนานิมนต์พระแม่ธรณีมารับเก็บอานิสงส์ส่วนนี้ไปไว้ให้ นำไปไว้ให้แก่ทุกท่าน ที่มาช่วยพระครูเราก็จะเป็นคนบุญอยู่ทุกวันทุกวันสำหรับทุกท่าน เราอย่าขาดบุญ สำหรับ ใกล้จะสงกรานต์เข้ามาแล้ว ถ้าเราไม่เร่งสร้างบุญนั้น บุญกุศลนั้นก็จะไม่มี เมื่อบุญกุศลไม่เกิดไม่มีแล้วเทวดาก็ช่วยไม่ได้ เมื่อประสบอุบัติเหตุก็ถึงสิ้นชีวิตไปได้เร็วมาก เมื่อเราเป็นคนบุญในแต่ละครั้งแล้ว เราก็จะหลุดพ้นไปได้เมื่อ ประสบ เหตุหรือประสบมีภัยอะไรต่างๆก็จะผ่านพ้นไปได้สำหรับทุกท่าน นี่แหละจึงให้ขอร้องให้ทุกท่าน อย่าได้ขาดในแต่ละวัน เรามา ทำบุญกันทุกวันทุกวันพระครูจะชี้แนะแนวทางให้ นี่คือ เราทำให้มี คุณค่ามีประโยชน์มหาศาล เกิดมาเป็นมนุษย์เมื่อเราไม่ทำบุญแล้วเราจะไป ทำยังไง เราต้องหาโอกาสทำบุญ พระครูได้ชี้แนะแนวทางให้แล้วเราก็เร่งทำบุญกันเลย ถึงว่าเราจะไม่ทานอาหาร ไม่ได้ทานอาหารไม่ได้ ถวายสังฆทานอาหารหรือเครื่องใช้สิ่งของต่างๆเราก็กดให้พระครูนะ กดให้ทุกวันทุกวันก็เราเราก็ทำบุญอีกสักนิดหนึ่งแต่ว่าเราอย่า ปล่อย อย่ากดให้เฉยๆต้องหาโอกาสหาเวลา เมื่อ เรามีเวลาเราก็ต้อง ไปถวายทานเพิ่มอีกด้วยถวายทาน มีชุดเสื้อผ้ามีผ้าห่มพวกหมอนพวก ที่นอนของเราต้องให้ทานเอาไว้ชุดเสื้อผ้ารองเท้า แล้วก็มีข้าวมีน้ำผลไม้ต่างๆมีต้มมีแกงมีผัดที่มีทอด แต่ต้องเป็นอาหารเจ แล้วก็ปัจจัยอย่าให้ขาด ทานปัจจัยทุกวัน นี่แหละ การทำบุญของเราทานแสงสว่างด้วยเพราะว่าชีวิตของเรามันมืดมน แสงสว่างคือหลอดไฟหรือหลอด ครบทั้งชุดมีสายมีปลั๊กเสียบด้วย แล้วก็ธูปเทียนดอกไม้สดดอกบัวดอกดาวเรือง เราจะทานให้ทานดอกกุหลาบมันไม่ค่อยดี ต้องหาดอกดาวเรืองดอกไม้สวรรค์ดอกบัวไปอย่างนั้นไปทำบุญ ถวายทาน ต้องให้ทานทุกสิ่งทุกอย่างเครื่องใช้ของสอยเครื่องใช้ส่วนตัวของเราทานได้ ไม่ใช่ว่าทานไม่ได้นี่แหละ ถวายทานได้ทุกอย่างแต่ว่า อย่าถวายทานเนื้อสัตว์แค่นั้น สิ่งอื่นนั้น เมื่อผลไม้อย่างนี้ก็ เราถ้าเราทานในวันเกิดก็เราอย่าทานสับปะรด เพราะว่า เราก็ฟังแต่ซื่อก็พอแล้ว สับปะรด แตงโม มันสีแดงเป็นอาหารของยักษ์ วันเกิดท่านไม่ให้ทานถวายธรรมดาได้ พริก พวกพริกอย่างนี้ก็ทานไม่ได้ ละมุดอย่างนี้ก็ไม่สมควรทานถวายทานในวันเกิด ละมุดองุ่น แล้วเราต้องถวาย ถวายทานผลไม้อย่างอื่น ก็ได้ มีถมเถไปหรือจะถวาย ถวายทานผลไม้เก้าอย่างก็ได้ มี มะพร้าว ก็ทานได้มะพร้าว แล้วก็ ส้มโอส้มเขียวหวานแอปเปิ้ลสาลี่ แล้วก็ พุทรา แล้วก็ ลูกพลับหรือลูกอะไร ได้ทุกอย่าง ที่เรา หรือ ผลไม้เราคิดเอาเก้าอย่างพระครูก็จำไม่ได้เช่นกัน เพราะว่าผลไม้มันมีเยอะจริงๆในแต่ละที่อันผลไม้ก็ไม่เหมือนกันมีหลายสิ่งหลายอย่างเราให้นับเอาเก้าอย่างก็ยังดีเราถวายผลผลไม้เก้าอย่างวันเกิดนี่แหละเราต้องเร่งทำบุญในสิ่งนี้ด้วย ถ้าเราไม่ถวายทานพวกอาหารการอยู่การกินเครื่องนุ่งห่มเราเราก็จะไม่มีใช้เราจะก็จะมีกินในครั้งนี้ที่พระครูได้พูดคุยในทาง YouTube ก็ชี้แนะให้สำหรับคุณโยมหรือคณะสงฆ์ทุกท่านให้ท่านได้เข้าใจทุกท่านได้เข้าใจในการสร้างบุญนี่แหละเป็นการสร้างบุญอีกหนทางหนึ่งของเราเท่ากับเราทานปัจจัยทุกวันทุกวันทุกวันนี่แหละเราทำบุญในสิ่งนี้เราจะให้ขาดเกิดมาเป็นมนุษย์ถ้าเราไม่ทำบุญนั้นจิตวิญญาณของสัตว์จิตวิญญาณของเจ้ากรรมนายเวรจิตวิญญาณของญาติเราเขาจะทำโทษเราทุกวันทุกวันเขาเริ่มจะรังเกียจเบียดชังเราทุกวันเพราะว่าเขาหิวเขาอยากได้อาหารอยากได้อยากกินข้าวกินน้ำจากเรานี่แหละเราไม่สามารถที่จะทำให้เขาได้นี่แหละพระครูมาพิจารณาแล้วก็ในการทำ YouTube นี่ก็เป็นหนทางอีกหนทางหนึ่งสำหรับทุกท่านสำหรับญาติโยมสำหรับคณะสงฆ์ก็ได้มีโอกาสทำบุญกับผู้ปฏิบัติผู้ไม่ฉันข้าวฉันแต่ผักผลไม้นี่แหละเราก็เคยทานมาแล้วเคยให้ทานมาแล้วสำหรับพระที่ทั่วไปสำหรับพระที่ไม่ได้ฉันข้าวมายาวนานเรายังไม่เคยทำนี่แหละเราอย่าให้พลาดโอกาสเพราะว่าเรามาทำบุญกับพระครูนั้นจะไม่ผิดหวังเมื่อพระครูได้กรวดน้ำไปก็จะถึงพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดเราทันทีแล้วก็ถึงจิตวิญญาณสัตว์จิตวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรเพราะว่าพระแม่ธรณีนั้นช่วยพระปฏิบัติอยู่แล้วสำหรับทุกท่านให้เข้าใจในสิ่งนี้พระครูก็ในคลิปนี้จะไม่พูดยาวเป็นเพียงผู้ชี้แนะให้สำหรับทุกท่านแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่มาฟังคำบรรยายของพระครูในครั้งนี้ก็ขอให้ทุกท่าน ขอให้หลุดพ้นจากบ่วงแห่งกรรม ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือเบื้องบนสวรรค์หรือสวรรค์ทุกๆชั้นหรือพระแม่ธรณีก็ดี ขออาราธนา จงประทานพรให้ทุกๆท่าน ที่มา ทำบุญกับพระครูขอให้ทุกท่าน ได้หลุดพ้นจากบ่วงแห่งกรรม ขอให้บุญกุศลส่วนนี้จงย้อนกลับไปให้ทุกคน ให้ทุกคนได้สร้างลุกปลุกขึ้นทำมาค้าขายอะไรก็ขอให้เจริญก้าวหน้า โชคลาภเงินทองก็ไหลมาเทมา ขอให้ เป็นคนรวยๆร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านเป็นล้านล้านบาทขอให้เงินจำนวนนี้มาเข้ากระเป๋ากันทุกคน ขอให้ สร้างลุกปลุกขึ้นทำมาค้าขายอะไรก็ขอให้เจริญก้าวหน้าทำธุรกิจใดก็ขอให้รุ่งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้ ชีวิตชีวาของทุกท่านดีขึ้น ขอให้เจริญทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามีอุปสรรคใดก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ โรคภัยไข้เจ็บก็ขออย่าได้มาเบียดเบียน แล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนหรือเดินทางใกล้ทางไกล ก็ ไปกับรถกับเรือหรือขึ้นเครื่องบินก็ขอให้ แคล้วคลาดจากพยานอันตราย ขอให้อายุยืนยาวถึงหนึ่งร้อยปีอย่าเพิ่งสิ้นชีวิตง่ายขอให้ได้สร้างบุญสร้างกุศลให้แก่ตนเองเยอะๆขอให้อายุยืนยาวต่อไปขอให้ มีบารมีสูงส่งให้เป็นผู้มีดวงตาเห็นธรรมให้ได้จบเป็นอรหันต์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอ ภายในประทานพรให้ ทุกท่านได้เห็นผลสำเร็จในทุกสิ่งทุกประการเทอญสาธุสาธุสาธุ